เมนูนี้นะครับเป็นเมนูเส้นที่มีกลิ่นอายของความเป็นไทยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับส่วนประกอบที่สำคัญก็ต้องเป็นเส้นสปาเกตตี้เกลือพริกไทยคนก็ใช้นะน้ำมันก็ใช้เส้นสปาเกตตี้ที่ดีเนี่ยเส้นเขาจะต้องแบบว่าเหลืองไม่ขุ่นแล้วเวลาที่เราใช้ลวกเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรเองเพราะแต่ละเส้นแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันให้ดูที่ถุงเนี่ยเหมือนอันนี้เขาเขียนไว้ว่า10นาทีนั่นหมายความว่า10นาทีเนี่ยเราจะได้เส้นแบบ al dente al dente คืออะไร al dente คือเส้นที่แบบว่าไม่แฉะไม่แหยะคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับเวลาที่เรากัดลงไปแล้วเรายังรู้สึกว่าเขายังหนึบอยู่แต่ไม่ใช่เป็นไตนะครับเดี๋ยวผมจะทำที่หนึ่งผมใช้ประมาณเศษ1/5ของถุงแล้วกันน้ำต้องร้อนนะครับเวลาที่เราลวกเส้นแล้วท่านผู้ชมสังเกตวันนี้หม้อที่ผมใช้เนี่ยสะดวกมากๆสะดวกยังไงเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเคลวกเส้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยน้ำเดือดแล้วนะครับเมื่อกี้ที่บอกว่านับ10นาทีเนี่ยต้องนับ10นาทีตั้งแต่น้ำเดือดนะครับพอน้ำเดือดปุ๊บใส่เส้นลงไปครับคุณผู้ชมอันนี้ต้องจับเวลานะฮะเราต้องแบบว่าเคารพเวลาเขาบอกให้แล้วก็ได้ว่าวันนี้จะทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงคุณผู้ชมแต่จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่เรามาผัดกับสปาเกตตี้นะครับสูตรของผมเนี่ยเรียกว่าลองขึ้นมาเองนะครับซึ่งอร่อยแล้วก็เลยเอามาแบ่งกันนะครับผมมีเนื้อไก่สะโพกนะครับแต่ผมจะแยกนิดนึงคือผมจะเอาไก่สะโพกเนี่ยไปฉ่าน้ำมันก่อนนะครับส่วนมากก็จะเป็นเทคนิคเหมือนคนจีนที่เขาทำกันนะครับ เนื้อไก่สะโพกเราใช้สะโพกประมาณชิ้นหนึ่งตัดออกมาได้เป็นประมาณ4ชิ้นแบบนี้นะครับใส่แป้งสาลีลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยก็ได้ ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็เคล้าให้เข้าไก่เวลาทอดแล้วเนี่ยไก่เขาจะมีผิวสวยเราเอาน้ำมันให้อยู่ที่ประมาณสัก160องศานะครับใส่ลงไปทอดทีหนึ่งหมดเลยแต่วันนี้ตัวที่เป็นพระเอกของผมเลยเขาเรียกว่าซอสฮอยซินนะครับคือตัวนี้เขาจะมีลักษณะเด่นกลิ่นคล้ายๆแบบ เต้าเจี้ยวหวานๆนะครับผมใช้ตัวนั้นมาผสมกับน้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับเอาละครับก็2นาทีนะครับไก่นี่สวยแล้วเอาละครับท่านผู้ชมมาเริ่มผัดกันเลยดีกว่าใช้น้ำมันนะครับในการผัดก่อนอื่นผมจะเอาพริกเนี่ยนะครับพริกแห้งเราก็ใส่พริกแห้งเล็กลงไปคั่วให้หอมนะครับในน้ำมัน กระเทียมนะครับกระเทียมก็ฝานเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับเพิ่มกลิ่นให้น้ำมันของเราหอมด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมต้องระวังเพราะว่าเขาไหม้เร็วนะครับเดี๋ยวเราจะแยกเขาออกมาก่อนเพราะฉะนั้นเราจะผัดแยกกระเทียมเริ่มสีสวยแล้วผมก็แยกออกละแต่น้ำมันเก็บไว้ในกระทะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาผัดเครื่องกันแล้วครับท่านผู้ชมใส่ของที่สุกยากๆหอมใหญ่อันนี้สำคัญนะครับเราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ใส่พริกระฆังนะครับพริกเบลลงไปสีอะไรก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับ วันนี้ผมมีเห็ดหอมด้วยนะครับอันนี้เห็ดหอมที่ใช้เป็นเห็ดหอมสดนะครับใส่ลงไปด้วยเลยเสร็จแล้วนะครับเหล้าจีนครับเหล้าจีนเขาก็จะทำให้มีกลิ่นหอมนะครับ เราก็ปรุงรสแล้วครับใส่ฮอยซินลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปที่สำคัญนะครับผมทำแซ่บๆนิดนึงใส่พริกป่นลงไปหน่อยนะครับผัดให้เข้ากันนะครับผมจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับสัก2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ไก่นะครับที่เราพักไว้ลงไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เส้นของผมได้ที่แล้วครับท่านผู้ชมหม้อของผมเนี่ยนะครับเราลวกเส้นใช่ไหมครับดึงขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสะเด็ดน้ำไปในตัวเลยนะครับก็ใส่เส้นลงไปได้เลยครับตอนนี้นะครับเรามีต้นหอมนะเราใส่ลงไปเลยเราใกล้เสร็จแล้วกระเทียมกับพริกที่เราพักไว้ใส่กลับลงไปครับถั่วนะครับอันนี้เป็นถั่วที่เราทอดไว้แล้วนะครับเรา บี้แตกๆลงไปได้เล็กน้อยนะครับคั่วให้เส้นเขาแห้งๆนิดหนึ่งนะครับให้น้ำซึมเข้าไปในเส้นนะครับง่ายไหมครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับสปาเกตตี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเมนูลูกครึ่งไทยอิตาเลียนที่พลเอามาฝากกันนะครับ